สายขิมกับความแซ่บนอกจอ เรียกได้ว่ากำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกมากฝีมืออย่างญาญ่าอุรัสยา เพราะผลงานที่กำลัง on air อย่างบทบาทสายขิมในละครคือเธอทางช่อง 3กำลังได้รับความนิยมหนักมาก ซึ่งนอกจากจะได้รับความนิยมทั้งในไทย ทั้งดูสดและย้อนหลังทางออนไลน์แล้ว ยังได้รับความนิยมจากอีกหลายประเทศด้วย ซึ่งแฟนอินเตอร์ก็อินและติดคือเธอไม่แพ้กับแฟนชาวไทยเลยล่ะค่ะ ล่าสุดญาญ่าได้ออกมาเผยลุคนอกจอในชุดบิกินี่สีส้มโชว์กล้ามหน้าท้อง และสวมเสื้อคลุมกับกระโปรงรัดรูปพร้อมแคปชั่นว่า She wore an itsy bitsy teeny weeny orange striped bikini ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า กล้ามท้องนั้น Love from Assam Wow orange is definitely your color สวยมาก งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าหุ่นดีมากเพราะเอวเล็กแถมยังมีกล้ามหน้าท้องซะด้วย ก็เป็นอีกลุคที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ เพราะปกติแล้วญาญ่าจะเป็นนางเอกสายเรียบร้อยและนุ่งชุดว่ายน้ำหรือชุดแซ่บๆ แค่ตอนไปเที่ยวทะเลเท่านั้น เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ละครคือเธอของญาญ่าปังและคว้าเรตติ้งเลข 4 มาครองได้สำเร็จนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็พุ่งขึ้นเลข 3 มาแล้ว ซึ่งเป็นเพียงละครไม่กี่เรื่องของช่องในปีนี้ที่สามารถทำเรตติ้งได้ถึง 3 ยังไงก็หวังว่าจะได้เรตติ้ง 4 เพื่อมาเป็นรางวัลให้กับนักแสดงของเราด้วย เพราะเรื่องนี้นักแสดงทุ่มเทกันมาก แถมยังใช้เวลาถ่ายทำนานหลายเดือน กว่าจะออกมาเป็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ได้แบบนี้